เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับ สวนทุเรียนสุขใจเชียงรายยินดีต้อนรับครับ กับวันนี้ <coughs> สี่เดือนครับผมอ่า สี่เดือนหลังจากการลงปลูกนะครับใน พื้นที่จังหวัดเชียงราย ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดู รวมถึงอัปเดตนะครับ พัฒนาการของต้นทุเรียน ในแนวทางการใช้ต้นทุเรียนต้นโตนะครับ ที่มีอายุ เก้าพันนะครับ อายุ เก้าพัน อยู่ที่ สอง ปีขึ้นไปนะครับ ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สอง เมตรขึ้นไปนะครับ ก็แรกๆก็มีทั้ง กระแสที่ อยากติดตามนะครับ แล้วก็มีกระแสที่โจมตีเล็กน้อย มีกระแสที่อา อาจจะบอกได้ว่า รอดหรือไม่รอดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็วันนี้ผ่านมา สี่ เดือนเต็มนะครับ สิ่งที่ผ่านมาทั้ง สี่ เดือนนะครับ เราได้ชุดใบที่สองนะครับ ตอนนี้แต่ละต้นเนี่ยจะได้ชุดใบที่สอง ซึ่งอาจจะระยะใบอาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางต้นก็ กำลังเข้าสู่ ใบตันนะครับกำลัง บางต้นก็กำลัง ตั้งใบนะครับ เป็นหางปลาทูกำลังแตกยอดอะไรเงี้ยนะครับ บางต้นก็ เป็นใบเพสลาดนะครับ เดี๋ยวพาวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ เรื่องราวที่ผ่านมาทั้ง สี่ เดือน ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ตอนนี้กำลังจะทำอะไรนะครับ เจอ ปัญหาเจออะไรกันบ้างไหมนะครับ สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเน้นในเรื่องของการบำรุงรากอย่างเดียวเลยนะครับ บำรุงรากบำรุงต้นนะครับ ทำให้ รากของต้นทุเรียนนะครับ มีการเจริญเติบโตให้มากที่สุดในแนวทางที่ผมคิดไว้นะครับทุกคนนะผมวางแผนไว้ว่า ในระยะ หก เดือนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะ ทำเกี่ยวกับเรื่องรากให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าเรื่องรากสมบูรณ์เนี่ยมันส่งต่อให้เราเห็นภาพมันก็คือในเรื่องของการแตกยอดแตกใบนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกก็ตอนนี้มันสี่เดือนผมได้ใบชุดที่สอง นะครับ ซึ่งหลายๆหลายๆต้นก็มีหลายๆลักษณะใบอาจจะไม่พร้อมเพรียงกัน แต่ถามว่าสี่เดือนได้ใบชุดที่สองก็ ถือว่า ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของการดูแลนะครับ แล้วก็ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนที่จะ ให้เวลากับการบำรุงรากบำรุงดินนะครับบำรุงต้นนะ และตั้งแต่เดือนนี้นะครับเข้าเดือนที่สี่เนี่ย ผมก็ได้ ดำเนินการจัดการในเรื่องของ โรคและแมลง ในสวนทุเรียนแปลงนี้ อย่างจริงจังนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้เริ่มจัดการ ในการกำจัดนะครับแมลงซึ่งสิ่งที่ผมได้แถมมาแต่ผมก็ไม่อยากได้นั่นก็คือ เพี้ยหอยนะครับทุกคนเนี่ย เห็นใบจุดเหลืองๆแบบนี้ไหมครับนี่คืออาการของเพี้ยหอยที่อยู่หน้าใบนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูหลังใบนะครับหลังใบเป็นยังไงนะครับสำหรับเพี้ยหอย น่ากลัวมากนะครับทุกคนโหเนี่ยเห็นไหมครับ เกาะแบบนี้เลยแต่ตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตนะครับจะเห็นเป็นตัวสีเหลืองๆสีน้ำตาลสีดำเนี่ยครับ ผมเริ่มจัดการเขาละนะครับเริ่มจัดการละนะครับให้ ให้เขาต้อง ต้องอ่าไม่มีในสวนของเรานะครับ จัดการในเรื่องของกำจัด แมลงเนี่ยโดยเฉพาะเพลี้ยหอยเนี่ยโคตรยากเลยครับทุกคน ผมใช้เวลาในการจัดการเนี่ยมาสามครั้งละนะครับคือการฉีดพ่น กำจัดมาสามครั้งนะครับในสามครั้งเนี่ยผม ให้เวลาห่างกันแค่สามวันนะครับแต่ผลก็ถือว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลย อ่า เพี้ยหอยนะครับตุยไปนะครับแล้วก็ มีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราบำรุงรากมาก่อนได้ดีเนี่ยนะครับ ต้นเรียนของเราก็จะแตกยอดต่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะเจอในส่วนของ ศัตรูพืชนะครับทำลายอยู่บ้างนะครับ และอีกอันหนึ่งที่เจอนั่นก็คือ เชื้อรานะครับที่เจอจะเป็นราดำนะครับราดำที่ติดมากับต้นตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ ขยายตัวจาก ขยายตัวจากไอ้เพลี้ยหอยนะครับ ทำให้กิ่งและลำต้นทุเรียนนะครับมีลักษณะเป็นราดำนะครับ ก็ตอนนี้จัดการอย่างจริงจังนะครับสังเกตได้ว่า ลำต้นและกิ่งนะครับเริ่มมีความเป็น สีเทาๆบ้างแล้วนะครับก่อนหน้านี้สีจะค่อนข้างจะดำสนิทเลยนะครับเพราะว่าตัวเชื้อรายังทำงานอย่างอย่างสนุกสนานนะครับ กิ่งก้านอะไรก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวถ้าผมจัดการได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัดเพลี้ยหอยนะครับ จริงๆแล้วโซนภาคเหนือไม่ค่อยเจอนะครับเพลี้ยหอยส่วนมากจะเจอเป็น พวกเพลี้ยไฟลายแดงนะครับเพลี้ยจักจั่นนะครับเพลี้ยไก่แจ้อะไรนี้เจอแต่รอบนี้ที่มันเจอที่ผมเจอเนี่ยคือมันติดมากับ กับโต๊ะก้าพันนะครับ ติดมากับก้าพันก็ ก็มันไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธได้เนาะมันก็ เอามาปลูกก่อนดูแลก่อนเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยจัดการก็ว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับในเรื่องของการเจริญเติบโต ของต้นทุเรียนนะครับตอนนี้ ถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือการแตกยอดแตกใบใช่ไหมครับและอีกอันหนึ่งที่อยากให้สังเกตเลยคือ การขยายตัวของลำต้นนะครับ ถ้าการขยายตัวของลำต้นเกิดขึ้นกับต้นทุเรียนของเราเมื่อใดนะครับแสดงว่า ระบบท่อท่ออาหารท่อน้ำรวมถึง เปลือกของลำต้นมีการขยายตัวอย่าง อย่างดีนะครับแสดงว่าสารอาหารที่เราให้ไปเนี่ย ค่อนข้างจะได้รับการตอบสนองอย่างมากนะครับได้รับการตอบสนองอย่างมาก อันนี้เป็นไม้ที่ ที่ได้มาแล้วเขาแข่งยอดกันนะครับ เขาแข่งยอดกันเราก็ ผ่านไปสองเดือนผมก็ได้ตัดยอดที่ที่ ที่เขาแข่งกันเขาแซงกันอะไรเงี้ยให้เหลือยอดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูก่อนก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะพาดู ว่าต้นมันขยายมันจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็คงจะเห็นกันบ้างแล้วเนี่ยนะฮะ นี่คือลักษณะของลำต้นที่ขยายนะครับ เปลือกของลำต้นก็จะมีรอยขยายขึ้นมานะครับแล้วก็เนื้อในของ ของกิ่งของลำต้นก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับถือว่าการเจริญเติบโตผ่านไปได้อย่างดีนะครับท่อน้ำท่ออาหารก็ถือว่าดีเห็นไหมครับนี่คือตะไคร่นะครับก็ ผมก็ใช้ตัวยาเริ่มจัดการแล้วนะครับก็เริ่มตายไปบ้างแล้วครับเริ่ม สูญสลายไม่ใช่เนาะ นะครับแล้วก็ชุดนี้กำลังตั้งปีเห็นไหมฮะ ใบชุดที่สองกำลังตั้งปีก็ถือว่า อ่าค่อนข้างจะ ผ่านเกณฑ์นะครับผ่านเกณฑ์ในประเด็น การเจริญเติบโตนะครับณตอนนี้เหลือ โจทย์สุดท้ายก็คือในเรื่องของการกำจัดแมลงนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเป็นการอัปเดต ในระยะเวลาสี่เดือนนะครับหลังจากลงปลูกมาแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากได้แนวทางเนาะ เพราะว่าบางคนก็มีทุนนะครับใครจะทำทุเรียนต้นโตเนี่ย คือต้องมีทุนถ้าไม่มีทุนเนี่ยค่อนข้างจะ จะ ทำได้ยากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของต้นกล้ากล้าพันธุ์ราคาอะไรเงี้ยรวมถึงปุ๋ยยาที่ใช้มันก็จะเพิ่มขึ้นจาก จากต้นกล้าพันธุ์เล็กต้นเล็กๆอะไรเงี้ยต้นใหญ่ก็ต้องใช้เยอะนะครับมันเป็น มันเป็นเขาเรียกอะไรอุปสงค์อุปทานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ใบชุดที่สองก็เข้าใบตันแล้วครับเนาะ บางต้นเนี่ย เข้าใบตันแล้วนะครับใบชุดที่สองก็ถือว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างจะจะสมบูรณ์นะครับโดยรวมทั้งหมดในสวนนะครับ อ่า ตอนนี้มีอาการที่น่าเป็นห่วงแค่หนึ่งต้น นะครับคือพอดีว่า โคกนั้นดินมันยุบไปนะดินมันยุบมันก็เลย ไม่แตกรากแต่มันก็ไม่ตุยนะครับมันไม่แตกรากแต่ไม่ตุยก็ขุดขึ้นมาปลูกใหม่ นะครับสองต้นต้นแรกก็รอดแล้วนะครับเริ่มแตกใบนะครับแต่อีกต้นหนึ่งยังนิ่งอยู่ ก็ได้ทำการตัด ตัดยอดไปแล้วเพื่อกระตุ้น ให้เขาแตกใบแตกนี่อะไรใหม่นะครับแต่ก็รอลุ้นครับ ถ้า ไม่ ฟื้นกลับคืนมาก็ เสียหายไปหนึ่งต้นครับนอกนั้นถือว่าสมบูรณ์มากนะครับกับทุเรียนหมอนทองเชียงรายสวน สุขใจนะครับกับต้นทุเรียนหนึ่งร้อย สามต้นนะครับเก้าสิบแปดโคกครับเกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขนะครับ